นี่อุ้ยเป็นไฟนี่ค่ะทุกคนวันนี้โออยากกินก๋วยจั๊บนะ โอก็ มีเส้นหมี่อยู่อยากวันนี้อยากกินเส้นหมี่ ก็เลยทำก๋วยจั๊บเส้นหมี่จริงๆมีเส้นก๋วยจั๊บด้วยนะที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย แต่ว่าวันนี้อยากกินเส้นหมี่ก็เลย เอาเส้นหมี่ออกมาแช่ แล้วก็เอาก๋วยจั๊บที่อยู่ใน ตู้แข็งอะโอทำไว้นานแล้วแหละ แล้วก็ออกมาต้มเคี่ยวโอไม่ค่อยชอบถ้าก๋วยจั๊บโอไม่ชอบให้น้ำมัน ข้นมากอะก็เลยเอาน้ำใส่ไปเติมไปนิดนึง โอก็จะทำแบบว่าใส่เป็นถุงถุงไว้ค่ะเวลาอยากกินก็ออกมาอะไรเงี้ย นี่โอก็ออกมา แล้วก็ มาต้มเคี่ยวไว้เนาะ นี่โอก็จะใช้เส้นหมี่ค่ะ เดี๋ยวมากินกันเนาะ หอมมากเลยอะ น่ากินมากเลย นี่ค่ะเสร็จแล้ว เส้นก๋วยจั๊บไอ้ก๋วยจั๊บ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ นำเสนอ <laughs> นำเสนออีกแล้ว ก๋วยจั๊บแต่มันก็ไม่ก๋วยจั๊บแบบก๋วยจั๊บแบบบ้านเราอะนะ <laughs> ก๋วยจั๊บแบบว่าแบบ ก๋วยจั๊บแบบโอ้เนี่ยแหละ <laughs> มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปอะนะ อยากกินอะ อยากกินก๋วยจั๊บก็เลยทำก๋วยจั๊บกิน แต่ว่าจริงๆโอต้มแล้วตุ๋นไว้ตั้งนานแล้วค่ะแล้วโอก็ใส่ตู้แข็งไว้โอจะใส่เป็นแบบเป็นถุงๆไว้เวลาว่าอยากกินโอก็ออกมาอะไรเงี้ย วันนี้เมื่อวันนั้นไปที่ร้านเลเวอร์มามันมีเส้นหมี่อยู่ มีเส้นหมี่อยู่ก็เลยเอ้ยวันนี้อยากกินก๋วยจั๊บเส้นหมี่อ่ะก็เลย เอา เส้นหมี่มาแช่น้ำแล้วก็ เอาน้ำก๋วยจั๊บไม่ใช่น้ำก๋วยจั๊บหรอกมันก็ไม่เชิงน้ำก๋วยจั๊บมันก็ประมาณแบบว่า พะโล้ค่ะทำพะโล้ไว้แล้วก็ เอาใส่มาในตู้แข็ง แล้วก็เลย ทำก๋วยจั๊บกินดีกว่า งาม รสชาติดี แต่ถ้าเป็นที่เมืองไทยมันก็จะมีแบบว่ามีไส้หมู มี อะไรมีตับเนาะมีตับมีเลือดหมูอะไรเงี้ย ที่นี่มันก็มีอะแต่โอก็ไม่ได้ แบบออกไปซื้อไปเอาทุกอย่างมาใส่อะไรเงี้ย แค่หายาก เมื่อวันไหนอะ ดูข่าวเนาะ เรื่องที่แบบเมืองไทยเขาแบบว่าอะไรอะมีดราม่าอะไรย้ายประเทศอะนะ ก็ แบบอะไรอะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะ ต่างชาติก็อยาก ไปอยู่เมืองไทย แต่ก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเงี้ยนะ คือแบบไปอยู่ได้มันก็ยากอะนะ เขาไม่ได้เกิดที่นู่นอะไรเงี้ย แต่ก็แบบรักเมืองไทยอะไรเงี้ยอยากไปอยู่เมืองไทย กูก็ พูดถึงว่า อยู่เมืองนอกอะอยู่ต่างประเทศอะค่ะมันดีค่ะมันดีทุกอย่างสวัสดิการอย่างประเทศเยอรมันสวัสดิการ การใช้ชีวิตอะไรทุกอย่างมันดีหมดค่ะดีทุกอย่างเลยนะ แต่แบบว่ายังไงอะมันก็ไม่ใช่บ้าน มันไม่ใช่แผ่นดินแม่อะ <laughs> พูดง่ายๆมันไม่ใช่แบบบ้านเกิดเมืองนอนเราอะนะ แต่ ความเป็นอยู่ทุกอย่างที่เนี่ยเขาดูแลดีทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะคนของเขา หรือว่าคนต่างชาติอะไรเงี้ยสวัสดิการอะไรทุกอย่างมันก็ดีไปหมดแต่ว่า มันก็มีมั่งที่ไม่ไม่ไม่แบบไม่อาจจะแบบไม่ถูกใจบางคนอะไรเงี้ย เหมือนแบบว่า คนเยอรมันก็จะแบบว่า ทำไมจะต้องรับผิดชอบชีวิตคนต่างชาติอะไรเงี้ยที่มาอยู่ คนเยอรมันบางคนอะนะเขาก็ไม่ชอบ แต่ถ้าเรามาอยู่แล้วอะ เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรเขาอะ บางคนเขาก็ชอบคนต่างชาติ อย่างเจ้านายคนเนี่ยชอบคนต่างชาติมาก รักลูกน้องมาก คนรักลูกน้องต่างชาติมากๆเจ้านายคนเนี่ยนะ ก็มีเยอะค่ะคนเยอรมัน หลายๆคนเลยแหละ พูดซะว่า80%เลยดีกว่า สมมติ100%เนี่ยเกือบ85%เลยดีกว่า ที่แบบว่า ยังไงอะ เห็นใจคนต่างชาติหรือว่าแบบชอบร่วมงานกับคนต่างชาติหรือชอบทำงานกับคนต่างชาติมากกว่าคนเยอรมันหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่แบบไม่ไม่ ไม่รังเกียจอะค่ะ เพราะสมมติว่าโอไปอยู่ที่ ร้านของผมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนต่างชาติซะส่วนใหญ่ แล้วก็ถ้าสมมติไปที่บ้านพักคนชราส่วนใหญ่ส่วนมากที่โออยู่แล้วที่โอทำงานนะทุกวันเนี้ย ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนต่างชาติ เพราะอย่างว่างานที่ อย่างว่านะงานที่โอทำอ่ะมันคนเยอรมันจริงๆเขาก็ไม่ค่อยจะทำกันหรอก เพราะอะไรรู้ไหมคน ช่างทำผมอ่ะเงินเดือนมันก็นิดหน่อยอ่ะน้อยนิด เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่าหนักอะนะยืนที 7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอะไรเงี้ย อยู่ในร้านทำผมอะไรเงี้ย มันไม่ได้นั่งโต๊ะทำงานดิเนาะ แล้วก็อย่างกับบ้านพักคนชราคนที่แบบ ดูแลคนชราส่วนมากก็ที่เป็นคนต่างชาติก็เพราะว่า ก็นั่นแหละค่ะก็ทำงานที7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนาะ แต่พูดถึงว่า รายได้อะรายได้มันก็ ดีกว่าอยู่ที่บ้านเราอะนะ รายได้หรือว่าสวัสดิการอะไรเงี้ย มันก็ดีกว่า ที่เมืองไทย ทุกอย่างที่ประเทศเยอรมันดีหมดอะค่ะมันก็มีนิดหน่อยที่แบบว่าอาจจะแบบว่า สำหรับคนต่างชาติเราอาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ว่า จะพูดถึงว่ายังไงที่แบบอึดอัด สำหรับโอมันก็ไม่มีนะสำหรับตัวโอเองอะโอไม่มีอะไรที่อึดอัด มีค่ะมีนิดนึง นี่มีแบบ ถ้าสมมติเจอคนที่แบบว่า ทฤษฎีเยอะๆอย่างเงี้ย <laughs> รำคาญ <laughs> พูดอะไรก็ต้องแบบเกี่ยวกับแบบพวกทฤษฎีแบบ จะต้องตามหลักของหนังสือเป๊ะๆอย่างเงี้ยโอ้รำคาญเราไม่ค่อยอยากคุยด้วย คือแบบว่าการใช้ชีวิตจริงๆมันไม่ต้องทฤษฎีหมดอะไรเงี้ย โอ้ก็เลยจะไม่ค่อยอยากคุยด้วย มันก็จะมีคนประเภทเนี้ยมีแบบทฤษฎีเยอะ ตามหลักทฤษฎีไปหมด แล้ว แต่เรื่องอื่นหนูว่าสำหรับโอก็ไม่มีอะไรค่ะ อยู่ได้สบายแต่อ้อก็มีแบบ เรื่องการกินแค่นั้นแหละ คือจะคิดถึงอาหารไทยมากกว่า ทุกอย่างมันก็ดีหมดอ่ะมันก็แต่มันก็คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่คิดถึงทุกคนอ่ะมันก็คิดถึงแผ่นดินแม่เนาะ เราเกิดที่นู่นโตที่นู่นอ่ะ แต่พูดถึงว่าถ้าใครย้ายได้ก็ย้ายเถอะ <laughs> ถ้าอยู่เมืองไทยแล้วฟังแล้วคือแบบว่า แบบมันก็เนาะ ถ้าที่อื่นแบบดีกว่าประเทศที่เราจะไปอ่ะมันดีกว่าก็ย้ายเถอะ เมืองไทย มันก็ไม่ได้แย่หรอกค่ะแต่ว่า มันต้องพัฒนามันยังด้อยพัฒนาอีกเยอะ <laughs> หรือมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีกเยอะ ก๋วยจั๊บอร่อยมาก คือหิวอะไรก็อร่อยหมด ก็เนี่ยค่ะ เราก็กินก๋วยจั๊บเสร็จใช่ไหม เราก็มีสตรอเบอรี่นะที่เราซื้อมา สดมาก โอ้ย ตาย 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 น้ำหก น้ำหยด ล้างไว้ เราซื้อมาแบบว่าสดๆ เลยค่ะ เดี๋ยวจะกินก๋วยจั๊บเสร็จเราจะกินให้พุงกางเลย อยากกิน ไปเนาะ โอก็จะลาคลิปนี้ไปแค่นี้ เดี๋ยวมันจะนาน เพื่อนๆ ไม่อยากดูน้องโอจะมานั่งกิน แล้วก็บ่นอะไรก็ไม่รู้นะ ค่ะ คลิปนี้โอก็ลาไปด้วยก๋วยจั๊บ ใกล้หมดละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ